เอาละครับผมวันนี้ก็ถึงคิวที่ผมจะเอา airi มาโรมมิ่งแล้วนะครับผมก็ item set ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นพวกเสื้อ slow เกาะ slow แล้วก็ rune ก็นั่นแหละ Golden Assassinate แล้วก็โพเวสครับ เน้นความคล่องตัวแล้วก็รุนแรงในระดับหนึ่งนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ก็ช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นฉีกับยีนา roaming support มานะครับผม
ศัตรูไปด้วยกัน
แล้วยีนา skill มันสลับกับ airi ช่วงนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่น airi ก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับผม
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
ยังต้องปรับ พื้นฐานอีกสักแป๊บหนึ่ง สมองมันม่วงไง เพราะว่า ยีนาเนี่ย
พุ่มไม้ด้วย
skill หนึ่งมันพุ่ง และ skill สองมันจะปากงจักรออกไปนะ แต่ airi นี่มันสลับกัน
สู้เขาสิวะอีหญิง
skin ไทยอันนี้เสียงภาคถ้าจะไม่ผิดมีนพีชายาป่ะ นี่เราบอสมีนมาทำให้เราฮึกเหิมนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง
โอเคเรากำลังจะวิ่งไปปกป้องเพื่อนนะครับ แหมไม่ทันเข้าป้อมไปก่อน นั่นแน่เอมิลี่งัดซะหน่อยโฉบชุบชุบชุบแล้วออก
มัจฉาร่ายรำ
เอ้ยยะโอ้โห ตามเลย
จับข้าให้ได้สิ
โฉบออกครับผม มาเปล่าตามเข้าป้อมกันล่ะนั่นแหละไม่ เอาสุดอะโฉบฟับพิวเรียบร้อยแล้วเราก็ตามไปติดๆได้สกัดด้วยแม่เลนถ้าได้ก็คุ้มนะแต่ถ้าไม่ได้ก็เสมอตัวโอเคคุ้ม
ข้ากลับมาเพื่อล้างแค้น
จะมาล้างแค้นใครไอ้คนฝั่งแค้นก็ตายไปแล้ว โอ้โหนาคอเราไปบู๊กลางวงเลยเว้ยเพื่อนเรากำลังแย่ต้องรีบแล้ว ได้ไหมเอาได้เปล่าโอ้ฟิกฟิกอะไรของเขาวะน่ะเอ้าดูไม่ได้ดูจอตัวเอง วิ่งติดโคด ชวบเอาเฮ้ยมีตัวเฮ้ยออกดีกว่าหยอกหยอก <laughs> skill ของเพต้าเนี่ยโอ้โห ง้างนานมากถ้าเข้ามาใส่ skill ดื้อๆยังไงก็ไม่มีทางโดนเป้าหมายแน่ๆเขาเดินหลบอย่างทัน
เจ้าได้ยินเสียง จากเมืองบาดาลไหม
อ้าวเข้ามาชาร์จแบบนี้ก็เรียบร้อย มัจฉาพิโรธอุ้ยขอบวงพอดี อยากจะตามแต่ว่าน่าจะไม่ดี เลือดแค่นี้เข้าไปไม่ได้กลับออกมาแน่นอน ทางสะดวกเหมาะกับการเก็บ object แต่ว่า เพื่อนเราก็นัวๆอยู่ข้างล่างว่ะ ไม่น่าจะได้แน่เผลอๆเราจะโดนมังกรตีตายซะแล้ว เพื่อนก็อ๋อมาหน่อยดิ ดึงไว้ให้แล้วเร็วเอาโหโอก็สะกิดจุกจุกจุก เราจะแย่ก่อนไหมว่าเร็วเข้าเร็วเข้า นิดนึงโอเคแล้วก็หนี
สุดยอด
หนีสุดชีวิตครับผม อือหือนางแอนเน็ตอ่อนซะแล้วอย่างนี้มันต้องต้องสอนฝับฟึบโอ้โหปา skill หนึ่งไม่โดนพอปาไม่โดน skill สองพิเศษก็เลยไม่ได้ขึ้น
มานาเหลือน้อยแล้ว
เป็นไรเอาใหม่ปาอีกดูไม่โดน เขาเริ่มเว้นระยะห่าง อ้าวนาคอนเราเอาเว้ยเข้าป่างั้นเราก็ต้องมารับหน่อย มา โอ้แค่มารับเฉยๆจะไปบวกซะอย่างนั้นงั้นก็เอาเลยละกัน โชว์หน่อยฮายาเตะ นิดนึงโคเรียบร้อยครับผม เรือแทบหมดแต่รู้สึกมันโฉบไปโฉบมาดูมั่วๆไงก็ไม่รู้
สกัดเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
อาจจะเป็นตัวที่เน้นเคลื่อนที่เร็วนะ แต่ skill โฉบไปโฉบมาไม่มี damage แต่ใช้ได้หลายรอบนะ
ต้องเป็นของข้า
ก็ต้องสลับกับการโจมตีปกติเอา ต้องเร็วมือต้องเร็วตาต้องเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่ายังเคลื่อนที่เสียไปหลายจุด ยังไม่คุ้นมือด้วย จังหวะฆ่าไฮยาเตะเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยมั่วเลยวิ่งไปวิ่งมาโยกไปโยกมา
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองบาดาลไหม
เพต้านี่เหมือนจะเป็นจุดอ่อนของทีมนะจัดหนักไป ไร่รำเพลินไปหน่อยเข้าไปให้ป้อมมันตีเล่น ตอนนี้ก็เหมาะควรกับการเอา Dark Slayer มากๆเลยนะเพื่อนนะ โซนหาให้แล้วไม่มีใครทางสะดวก ไอ้เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็ใส่เลยนะเอมิลี่ ไม่ทำความรู้จักพูดคุยกันก่อนเลยอ่ะมาถึงก็ ลงแรงใช้กำลังเลยครับ
ข้าพร้อมสู้ศึกแล้ว
โจมตี
เอาสกัดฆ่าเพื่อนเราหลุมตืบ สำหนึ่งไปเอมิลี่ล่ะมาเอาเฮ้ยโหว่องจริงๆเว้ยเอมิลี่ ไปแล้วแค่ไปลุมตืบสกัดแป๊บเดียวหายไปเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมคีเวฟหลังมาแล้วเว้ยเคลียร์ก่อน
คมครีบสังหาร
ตอนนี้เขานัวกลางกับล่างนะเราน่าจะได้ป้อมบนแล้วมั้ง
เราถูกโจม
ปล่อยให้พี่ม่วงจัดการแล้วเราไปสมทบข้างล่างครับผม พี่มาแล้วน้อง อุ้ยโอ้โหพุ่งก็ไปโดนวงอันติซะเฉยทำไมทำงั้นนี่โอ้โหโฉบมาข้างล่างเฉยเลย เฮ้ยครับนี่โอ้โหก็จะโฉบไปหาแอนเนตซะหน่อย
ถูกโจมตี
ตายเลยอีกจึงเดียวได้ไหมจึงเดียว โอ้โหโดนคีบตีตาย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
นาทยาเอาได้ไหม น่าจะไม่ทันระยะห่างเกิน สกัดมาทำเลนบนวะเดี๋ยวเราเกิดก็ต้องไปเคลียร์บนก่อน
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
skin ไทยนี้พูดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จอไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เล่นมา เอาละเดี๋ยวเราต้องชนเลนกับสกัดนะมาวัดกันว่าใครจะอึดกว่ากันนะ เราก็เป็นไอริสายแท้งเหมือนกันนะเอามาละอันแน่ง้างหมัดมันละโฉบสิงัด พุ่งฟัน ฟัน อันติ พุ่งฟันฟันพุ่งฟันฟันพุ่งฟันหนีไปไหนมันนี่ไล่ไล่นั่นแน่เอ้า เรามาโดดใส่พวกเดียวกันทำเพื่อ หืมฟันเป็นสิบทีเลยเมื่อกี้นี้
ชัยชนะต้องเป็นของ
สกัดเองก็เลือดโลไปพอสมควรนะถ้ายังดึงดันที่จะสู้กับเราเขาต้องตายอยู่แล้ว ไอรี่นี่มันเป็น damage ขาวไงเมื่อกี้เกือบเกือบห้าร้อยนะทีหนึ่งอะ
โจมตี
เด็กคีบเข้าแล้วเอาละครับลุยครับผมได้เลยหวดเอ้ยโอ้โหวันติเต็มเต็ม นิดนึงเอ็กซิคิวดิ อะไรวะหน้าไม่ตาย โอ้โหจบชีวิตตัวเองอย่างน่าอนาถที่สุดโอ้โหแล้วเพื่อนก็ตายอีก ยังไม่ได้ฟอสเก็บของชิ้นเต็มนะเสื้อสโล ก็จะ ทำให้เราได้มี damage ในการโจมตีปกติเพิ่มมากขึ้นนะ ฟอสเคปรู้สึกว่าจะมี cooldown อยู่แค่ ศูนย์จุดสอง หรือ สาม วิเท่านั้นเอง ถ้าเราได้มาปุ๊บเนี่ยมัน combo เหมาะกับไอริมากเลยเพราะว่า skill สองจะใช้แล้วเราก็โจมตีปกติใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill สองเพื่อไล่ตามแล้วก็โจมตีปกติมันจะมี
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
damage แถมตลอด
รวมตัว
เจ้าได้ยินเสียง
เอาละครับผมฟอสเคปอยู่ในกำมือของผมแล้วตอนนี้ความแรง เพิ่มขึ้นแบบเห็นเห็น เอมิลี่มาพอดีงัดเลยละกันกำลังร้อนวิชา มาดีครับก็มาดีครับ ulti ไปแล้วครับคมคีบสังหารเมืองบาดาลจะต้องรอเจ้าอุ้ยเมืองบาดาลเมืองบาดาลล่มสลายไปแล้วเออฮือร้อนวิชาพาสวย
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
Your team has destroyed a tower.
อืมเลือดเอมิลี่เองก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาเกาะสะท้อนมาช่วยทำ damage เพิ่มอีกแรงน่าจะดี แต่ก็อาจจะสู้เอมิลี่ไม่ได้อีกถ้าดวลตัวตัวเอมิลี่มันแรงไง เป็นเรื่องของ passive ละ อืมไล่อัดฉีดกันน่าดูเพื่อนเรา เพต้านี่มันบ่อทอง
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
ชัดๆ เลนบน creep กำลังเข้าเดี๋ยวเพื่อนเคลียร์เราไปดู dark ดีกว่า แต่กลางก็ เขาอยู่กันเพียบเลยว่ะ เขาก็เริ่มโซน dark และไม่ให้เราเข้าไปยุ่งกับ dark จังหวะนี้นัวกันหน้า dark แล้ว วายวายวายมาจังหวะนี้ขอมีส่วนร่วมหน่อย กดโล่ไม่ได้วะซีซีมันเยอะจังเฮ้ย ตายซักเถิด เด็กหลงฝูง เวทแดงต่อ โอ้โห creep เลนล่างกำลังจะเข้าป้อมป้อมนะ จากตำแหน่งนี้เราน่าจะไปไม่ทัน แต่การเอา Dark Slayer จะช่วยแก้สถานการณ์ให้เราได้นะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ทันว่า เฮ้ย ตกใจนึกว่าพวกกระโดดเข้ามาลาด พวกเดียวกัน <laughs> ไปเอามังกรต่อเลยดีไหม แต่เลือดโลอย่างนี้นายน่าจะรีนั่นนาครอส
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ช่วยอัดฉีดหน่อยนัทยาเร็วเข้าเลือดแค่ครึ่งหลอดไม่ไหวดูนัทยาโยกไปโยกมาอยู่นั่นเนี่ย นัทยาหัวอันเตีย อย่างนี้ก็เหมือนกับไม่มีประโยชน์เลยอะโจมตีเบากับเมด เลือดหมดแล้วเราหิวไม่ได้โกยทะโยมเจ็บตัวฟรี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
นัทยาเราวกกลับไปล่อเอมิลี่ได้นะแต่ก็โดนสกัดต่อป้องหูไปอีก ป้อมแตกอีกต่างหากโอ้ต้องรีบไปเคลียร์ creep ก่อนเดี๋ยวป้อมมันจะแตกอีกป้อม เลือด low แล้วไม่กลับงัดไปดิฟันโฉบฟัน execute ไปฟัน ulti โฉบฟันโฉบฟันโฉบฟันปากงจักรโฉบฟัน execute เรียบร้อย double kill สวยงาม ยามใจไม่ยอมกลับ อยากจะเอาป้อมเรา ก็จะเป็นอย่างนี้ไงเล่า ขอกลางสักป้อมหนึ่งนะตอนนี้เขากำลังง่วนอยู่กับข้างบน ขอกลางหน่อยเร็วๆรีบเคลียร์เพื่อนรีบเคลียร์ มันจะคีบมันไม่ยอมออกมาจากวงป้อมวะ
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อ
อืม เอมิลี่มาแต่ตอนนี้เราอยู่กันสองคนนะเอมิลี่ passive ไม่ทำงาน อยู่กันสามคนแล้วด้วยเนี่ยได้แน่นอนป้อมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งัดเข้าไปแล้วก็ถอยออกมาก่อนดูเชิงครับผมเข้าๆแล้วก็ออกฉบเข้าแล้วก็ออกไปเพลินๆครับผม ฟึบฟับนี่เป็นไงเล่าวิบวับวิบวับ คล่องตัวดีเหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a
ฉบไปฉบมาดีเพลินดี แต่ damage ไม่มีเพราะเล่นแบบสาย support roaming ออกแต่เกาะ
มัจฉาพิโรธ
มัชชาพิโรธ <laughs> อยากจะตามเข้าไปในป้อมลึกๆแต่ไม่ไหว เกือบตาย
มัจฉาร่ายรำ
Shut down.
ถอยก่อน เลือดของฉันเหลือน้อย
Destroyed a tower.
ดีมาก ถอย
ซื้อสร้อยเติมเลือดดีกว่าจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆไล่รำกันยาวๆนะ
ปล่อยมายังเลนกลาง เจ๋งแจ๋ว
นี่
สู้เขาสิวะอีหญิง
โอ้ยหญิงสู้ตายอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
แต่เย็นๆลูกแม่มาแล้วลูกแม่ดูอยู่ลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้ว คีปตัวใหญ่ก็มาแล้วแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
ไหมข้า
ใจเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวรอแม่เปิดก่อนนะแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ใจเย็นลูกแม่แม่ไม่อยู่แล้วแม่ไม่ได้ดูแล้วแม่ดูแม่ด้วยลูก แม่จะไป ดูเลนทำเลนข้างบนก่อนลูกแล้วเดี๋ยวจะวกมาเอา Dark Slayer ลูก ดูแม่ด้วย
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ได้ลูกได้ลูกแม่กำลังไปลูกรอแป๊บหนึ่งลูก แม่จะไปโซนให้ลูกแม่ดูอยู่ลูก อีเอมิลี่มาตบกันไหม นางนี่ เอาเลยลูกเรียบร้อย
สู้ศึกแล้ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะต้องมาทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนเรา ตัด จังหวะนัวมั่วมันเลยเว้ยเขามาอยู่นี่กันหมดห้าคนเหรอจัดการให้หมดโอ้โหสตัน ไปดีกว่าไม่ไหวถอยก่อนแบ่งรับแบ่งสู้ อย่าไปบู๊ซะหมด อะไรของเพต้ายิงลมทำไมนี่ช่วยมาตุ๋ย แล้วก็ออกก่อน ไม่มี damage ถ้ามี damage จากคันไหนวะเนี่ย airi เนี่ย แต่ว่าถ้าเราออก damage เราอาจจะแข็งไม่พอที่จะมายืน
ได้
แทงให้เพื่อนเนาะ
มัจฉาพิโรธ
มัจฉาพิโรธเรียบร้อย ตุ้ม victory จากการที่ทดลองมาประมาณหนึ่งนะ ก็รู้สึกว่า airi นี่เอามาเล่นเป็น ซัพพอร์ต โรมมิ่งได้อยู่นะ
ข้าคือนางพญาแห่งเมืองบาดาล
แต่ว่าจะไม่ใช่แนวแบบไปช่วยป้องกันเพื่อน แต่เป็นแนวโซนแล้วก็ ไปล้วงเองอะไรแบบนั้น เล่นแบบเหมือนพวกทาร่ามอทอสอะไรอย่างนั้น ผมก็เลือกออกเป็นเกาะล้วนนะ ไม่ได้ออกแบบไฮบริดกึ่งเกาะกึ่ง damage อะไรแบบนั้น เพราะเราถนัดแบบเป็นตัวแท้งรับ damage ให้เพื่อนซะมากกว่า ไม่ใช่สายลุยเมื่อกี้ก็เห็นนะว่า ลุยไม่ค่อยเก่งอะเวลาโฉบอะไรล้วงไม่ค่อยเป็นเพราะเราเล่นโรมมิ่งมาตลอด จริงๆอยากโหดก็ต้องปรับแหละ แต่ว่าผมเน้นเล่นเอาสนุกดีกว่าให้เราแบบเราเล่นสบายสบายไม่เครียดเนาะ